เห็นคนนี้ชอบรู้ว่าชอบนะอย่างนี้ฝึกอยู่ในชีวิตจริงๆงั้นเราทำให้ได้3อย่างนะถือศีล ทุกวันแบ่งเวลาไว้ทำในรูปแบบสม่ำเสมอนะ เวลาที่เหลือเจริญสติในชีวิตประจำวันคือคอยอ่านใจของเราเอง ใจเราเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ นะคอยเห็นความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆที่ทำอยู่โอเคนะ เป็นธรรมชาติดีเลยเพราะว่าไม่ได้ไปนั่งเพ่งไว้ <laughs> ดี ส่วนใหญ่ถ้าพวกนั่งเพ่งนะต้องมานั่งแก้กันอีกที ติดเพ่งอ่ะ ถ้าติดเพ่งนะเจริญปัญญาไม่ได้ จิตจะไม่เจริญปัญญาสงบนิ่งๆซื่อบื้ออยู่งั้นนะ เบอร์ 5
เบอร์ 5 ตอนนี้ผมป่วยต้องรักษาตัว และมีอาการแพ้ เมายา
อืม
บางวันก็ดี บางวันก็แทบจะไม่มีแรง
อืม
หายใจ จึงทำให้การปฏิบัติค่อนข้างยากมากขึ้น การปฏิบัติของผมคือ รู้กาย รู้ใจ รู้ทุกข์
อืม
เห็นทุกข์
อืม
เห็นการทำงานของขันธ์ห้า
อืม
แต่ยังมีตัวเราอยู่
อืม
ผมยังต้องปรับหรือแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนใดเพื่อให้เหมาะสมกับชีวิตที่ป่วยในปัจจุบัน
เอ๊ะ ไอ้ที่ป่วยมันร่างกายมันป่วยนะ นี่เรายังไม่ชำนาญเรายังแยกไม่ออกว่ากายมันป่วยจิตไม่เกี่ยว ยังปนกันอยู่ เวลาร่างกายป่วยอะนะ มองลงไปเลย ร่างกายมันป่วย ใจเราเป็นคนรู้ เวลาความเจ็บปวดเกิดขึ้นในร่างกายนะเห็นว่าร่างกายก็อันหนึ่งความเจ็บปวดก็อันหนึ่งจิตก็อันหนึ่งนะ แต่บางทีมึนโดนยาเข้าไปมึน ตั้งสติตั้งอะไรไม่ถูกเลยนะ นั้นไม่ต้องทำอะไรมากนะพุทโธไว้ นะท่องพุทโธพุทโธพุทโธไม่ต้องคิดเยอะ นะ อย่างน้อยนะให้จิตผูกพันอยู่กับพุทโธไว้ไม่เสียชาติเกิดหรอก นะไม่เสียทีหรอก งั้นทำอะไรไม่ได้แล้วก็กลับมาทำสมาธิทำสมถะ สมถะซับซ้อนทำไม่เป็น พุทโธ พุทโธพุทโธไปแทนที่จะนั่งคิดเรื่องความเจ็บป่วยให้จิตใจท้อแท้ นะคิดว่าเราขอถวายร่างกายนี้ขอถวายชีวิตนี้เป็นพุทธบูชา ตั้งใจอย่างนี้เลยนะแล้วพุทโธไปเรื่อยๆนะพอใจสงบบางทีหายป่วยได้นะ เคยมีหลายคนเป็นมะเร็ง นะหมอบอกว่าไม่รอดแล้ว นะ ไม่รอด มาหาหลวงพ่อมาลานะ บางคนลาแล้วก็ ตายจริงๆนะ บางคนมาลาหลวงพ่อก็บอกว่าดูไป ขอถวายร่างกายนี้นะเป็นพุทธบูชา เหมือนเราเอาดอกไม้ใส่แจกันไว้แล้วดอกไม้จะเหี่ยวมันเรื่องของดอกไม้แล้ว ร่างกายนี้เราถวายไปแล้ว มันจะแตกจะดับเรื่องของร่างกายไม่เกี่ยวกับเราแล้วเราให้พุทธเจ้าไปแล้วนะ แล้วเราก็พุทโธพุทโธไปจิตเรามีกำลังนะหายป่วยเร็วได้ แล้วพอเราหายป่วยแล้วอย่าลืมนะ ร่างกายนี้ถวายพระพุทธเจ้าไปแล้วเอาไปทำชั่วไม่ได้แล้วนะ เบอร์ 6
เบอร์ 6 ปฏิบัติแล้วเห็นสภาวะเศร้า หม่นหมอง
อืม
เห็นการรักตัวเองมาก
อืม
เห็นอาการอยากหายจากสภาวะที่เป็น
อืม
รู้สึกว่าจิตกลับมารู้ตัว ไม่ไหลไปกับความคิดแต่ยังเศร้าค้าง
อืม อืม
รู้ตัวว่าที่เศร้าค้างคือการบังคับจิต
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะกลับมาให้ปกติอย่างไร หาตรงกลางไม่เจอ ขอคำแนะนำหลวงพ่อครับ
ไม่ต้องไปหามันหรอกนะมันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้น แต่ต้องดูนะว่าที่เศร้าเนี่ยเกิดจากอะไร บางคนเกิดจากสมองนะ สารเคมีในสมองมันไม่สมดุลกันอะไรเงี้ย อันนี้ต้องไปหาหมอนะ ต้องกินยา นั่งสมาธิไม่หายหรอกมันเป็นเรื่องทางวัตถุ ไม่ใช่เรื่องทางจิตใจ สมถะวิปัสสนาอะไรนี่มันเรื่องทางจิตใจ นะงั้นต้องไปดูเอานะว่าที่มันเศร้านั้นเพราะอะไรเพราะกายหรือเพราะจิต ถ้าเพราะกายก็ต้องไปหาหมอ แต่ถ้าเพราะจิตใจเราก็จัดการของเราเองได้ นะมองทุกอย่างนะเป็นของชั่วคราวไป นะไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องอย่างนั้นต้องดีอย่างนี้อะไรนะ เห็นทุกอย่างในโลกนี้มันของชั่วคราวทั้งนั้นนะไม่ต้องไปยินดียินร้าย